คลิปนี้เนี่ยผมจะมาบอกวิธีให้เราเอาสินค้าของเราทั้งร้านใน Lazada หรือว่า Shopee เนี่ยไปลงขายใน TikTok Shop ได้แบบทีเดียว ไม่ต้องเสียเวลาทำทีละอันให้เสียเวลานะครับ มาดูกันเลยครับ อันนี้เราจะใช้เครื่องมือเป็นตัว bigseller นะครับ เป็นเนี่ยครับ ยู อาร์ แอล นี้เลย bigseller dot com ครับ ใช้ฟรีนะครับ พอเข้ามาเนี่ยก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ ตรง sign up หรือว่าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ อ่าก็คือเป็นสมัครสมาชิกนั่นเอง เสร็จแล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ ต่อมาเนี่ยมาที่ตรงนี้นะครับ มาที่ตรงชื่อเรานะครับ ตรง Account เรา แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ มาที่ตรง authorization เราต้องผูกนะครับตัว bigseller เนี่ยเข้ากับบัญชีใน TikTok ของเรานะครับ ก็คือให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ เราเพิ่มไปได้นะ อันเนี้ยผมมีเพิ่มไปแล้วอันหนึงนะ เราก็มากดเพิ่มตรงนี้นะครับ add new store เราก็ใส่ชื่อร้านไปนะครับ อาจจะเป็น TikTok Shop นะครับ แบบนี้นะครับ อ่าแล้วกด connect คราวนี้เนี่ยมันก็จะมาตรงนี้เราก็กดเลือกเป็นภูมิภาคของเรานะครับ เป็น Asia Seller เราเลือกไทยแบบนี้ครับ หน้านี้นะครับก็ให้เราเนี่ยเชื่อมต่อนะครับ หรือสมัครใหม่ได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเรายังไม่มีบัญชี TikTok นะครับ ก็สมัครตรงนี้อ่าก็จะต้องกรอกข้อมูลนะครับ หรือว่าเราเชื่อมต่อกับตัวนี้ได้นะครับ TikTok Account ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ เราอยากจะเชื่อมต่อแล้วก็เปิดเป็น TikTok Shop ในบัญชีที่เรามีอยู่แล้วก็เลือกอันนี้ครับ แล้วนะครับไม่ว่าเราจะสมัครด้วยอีเมลใหม่หรือว่าผูกกับบัญชี TikTok เดิมที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย เราก็ต้องมาลงทะเบียนอีกทีนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องเลือกนะครับประเภทเป็นแบบส่วนตัวหรือว่าเป็นแบบบริษัทอ่าถ้าเป็นแบบบริษัทเนี่ยมันก็ต้องเตรียมเป็นเออเป็นเอกสารจดทะเบียนบริษัทนะครับ แต่ถ้าเลือกแบบธรรมดาเนี่ยก็ไม่ต้องแต่ว่าก็ต้องเตรียมเอกสารเหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ คือตรงเนี้ยเราต้องใส่ร้านนะครับ สมมติว่าเป็นชื่อร้านของเราแล้วกัน อย่างนี้ แล้วก็จากนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็ต้องถ่ายรูปเป็นบัตรประชาชนหรือว่าพาสปอร์ตของเราเนี่ยเราอัปโหลดไปนะครับเพื่อยืนยันตัวตน แล้วก็ใส่เบอร์โทรไปตรงนี้นะครับข้างล่างพอใส่ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ต้องกด send code ก็คือส่งแบบ โอ ที พี แล้วเราต้องเอาโค้ดจาก โอ ที พี เนี่ยมาใส่ตรงนี้แล้วกด submit นะครับอ่ามันก็เป็นเป็นการลงทะเบียนนะครับ เสร็จแล้วพอผ่านหน้านี้ไปเราถึงจะจัดการตัว TikTok Shop ได้นะครับ ตรงนี้แต่ละคนก็ไปทำให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สมมติทำได้เรียบร้อยนะครับ ก็ย้อนไปที่ bigseller ครับ นี้เราก็มีร้านของเราเนี่ยที่เชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ ถ้าเราเนี่ยสมัครในตัว TikTok เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเชื่อมต่อกันได้เนาะ สมมุติว่าเราเชื่อมต่อ สอง แพลตฟอร์มเนี่ยเข้าด้วยกันแล้ว เราก็มาที่ตรงนี้ครับ เป็น Product แล้วก็ไปที่ตรง Scrape Product นะครับ Scrape Product ก็คือเป็นการดึงข้อมูลจากในเว็บไซต์นะครับ ในเว็บเบราว์เซอร์มานะครับ อันเนี้ยเขาจะแนะนำให้ใช้เป็นตัว Chrome นะครับ เพราะว่าต้องติดตั้งตัว Chrome Extension ตรงนี้นะครับ คือเราสามารถแบบเอา ยู อาร์ แอล ของสินค้าใน Lazada หรือว่า Shopee เนี่ยมาใส่ได้เลยทีละอัน หรือเราจะติดตั้งตัว Chrome Extension แล้วเวลาเราไปที่ Lazada หรือว่า Shopee เนี่ยแต่ละเว็บไซต์นะครับ แล้วก็กดเลือกสินค้าติ๊กๆไว้ก่อนได้ แล้วก็นำเข้าทีเดียว แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เราก็อาจจะใช้เป็น extension ได้นะครับ แล้วก็กดติดตั้งตรงนี้นะครับ get Chrome extension อ่าแล้วกด add to Chrome ครับ อ่าเรา add extension โอเค พอติดตั้งเรียบร้อยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เวลาที่เราไปที่ Lazada เนี่ยอ่าเราก็จะเห็นว่ามีตัวนี้นะครับ bigseller Product Scraper ขึ้นมา เวลาที่เรามาที่ Lazada นะครับ refresh อีกทีนะ เวลาเราเอาเมาส์เนี่ยมาแตะตรงรายการสินค้านะครับ แนะนำเป็นรายการสินค้าแบบเป็นหน้าหมวดหมู่อะไรเงี้ยนะครับ มันจะขึ้นอ่าจะเห็นว่าจะมีแท็บข้างบนนะครับ Scrape to bigseller เนี่ยขึ้นมา แล้วกดไปนะครับอ่ามันก็จะ ขึ้นว่า scraping ก็คือมันมันดูดสินค้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้ถ้าเราเนี่ยกดหลาย ๆ อันนะครับนำเข้าอ่ะ ผมจะลองทำนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อันเนี้ยมันก็ขึ้นจำนวนที่สินค้าที่ผมเนี่ยนำเข้ามาแล้วนะครับ หก ชิ้น พอมากดดูเนี่ย อ่ามันก็จะลิงก์กลับมาที่หน้าของ bigseller นะครับ ก็จะโชว์ให้เห็นว่าสินค้าไหนบ้างที่เราเนี่ยเอาเข้ามาแล้วนะครับอ่าแต่ว่ามันยังไม่เข้าไปที่ TikTok Shop นะครับ คือตรงนี้เข้ามาใน bigseller ของเราก่อนนะครับ เป็นศูนย์กลางเนาะ แล้วตรงนี้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็มาปรับแต่งได้นะครับ เช่นสมมุติสินค้านี้นะครับ เราอยากจะเปลี่ยนเป็นรายละเอียดอะไรเงี้ย เปลี่ยนราคานะครับทำได้ก็คือมากดตรงนี้นะครับ edit อ่าเราก็จะแบบลบได้นะครับ ลบ เอ่อพวกรูปก็ได้นะครับ พวกรายละเอียดสินค้าก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงเนี้ยเนี่ยเราเข้ามาจัดการได้เลยนะครับ เสร็จแล้วกด save ให้เรียบร้อยอ่าสมมุติว่าเราเนี่ยนำเข้าสินค้าเข้ามาทั้งหมดที่เราต้องการจะเอาไปใส่ใน TikTok Shop แล้วนะ เราก็มากดตรงนี้นะครับ ติ๊กข้างบนเนี่ยก็คือเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วกด import to stores แบบนี้ครับ เราก็เลือกมาที่ TikTok ที่เราเนี่ยผูกไว้นะครับอ่าแล้วกด import นี่ครับก็ขึ้นว่า successful ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ จากนั้นนะครับให้เรามาที่ product อีกทีนะ หรือว่าเมื่อกี้คลิกที่ draft listing ก็ได้นะครับ แล้วมาที่ TikTok Shop นะครับอ่ามากดที่ draft ตรงนี้ อ่าพวกนี้ก็คือเป็นสินค้าที่รอที่จะเผยแพร่นะครับ แต่ยังไม่ได้เผยแพร่นะ ตรงนี้เนี่ยเราก็ edit อีกทีได้นะครับ คือเป็นแบบ bulk edit คือ edit แบบทีเดียวหลาย ๆ ช่องนะครับ คือเปลี่ยนให้เหมือนกันหมดเลยนะ เมื่อกี้ที่ผมเลือกนะครับ ติ๊กทั้งหมดแล้ว bulk edit อ่าแล้วคราวนี้เราก็จะมาแบบมาเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้นะครับ หลาย ๆ อันนะ คือแบบเลือก เลือก category นะครับ เลือกหมวดหมู่ได้นะครับอ่าแล้วก็แบบเลือกค่าตรงนี้นะครับ สีอะไรอะไรแบบนี้นะครับ เป็นข้อมูลจำเพาะเนาะ เนี่ยทำได้นะครับ แบบหลาย ๆ อันทีเดียวนะครับ เสร็จแล้วก็กด next save แล้ว next นะครับอ่าจะมีบางอันที่ยังไม่ได้เลือกเนี่ยก็แบบเลือกให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วกด save and next step นะครับโอเคตรงนี้ก็จะเลือกได้อีกนะครับ edit ได้อีก attribute อะไรเงี้ย พวกรายละเอียดที่แบบเขาต้องใส่นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเนาะ ก็แล้วแต่นะครับ เราใส่ไปแล้วเรากด save แล้วก็ next step ได้ครับ อ่า ตรงนี้ก็จะมาในส่วนที่เราเนี่ยก็จะ edit ได้อีกนะครับ เช่นเป็นพวกแบรนด์นะครับ อ่ารายละเอียดอย่างเงี้ย ชื่อสินค้า แต่ว่าตรงนี้จะเป็นการ edit ทีเดียวนะครับ คือเรามาคลิกข้างบนนะ สมมติว่าเป็นอันนี้แล้วกันครับ เป็นราคา อ่าสมมุติว่าผมเนี่ยกดข้างบนนะครับ ตรงนี้ตรงราคานะครับ ข้างบนเนี่ยเราสามารถมาเลือกได้ว่าเราจะ add ก็คือเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ บวกราคาเป็นแบบค่านะครับ ก็คือบวก ยี่สิบ ยี่สิบ บาทนะครับ หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้ หรือว่าลดก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน หรือว่าเปลี่ยนหมดเลยก็ได้นะครับ พวกค่าพวกนี้ราคานะครับ ราคาเท่าไหร่เราก็เปลี่ยนมาตามนี้ได้นะครับ ผมจะทำตรงนี้แล้วกันสต็อกเป็นตัวอย่าง เปลี่ยนเป็น สิบ ทุกอันนะครับ confirm เนี่ยครับทุกอันเปลี่ยนเป็น สิบเนาะก็ทำได้หมดทุกช่องตามนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนแบบทีเดียวทั้งหมดนะ อันนี้ก็ต้องระวังครับ เสร็จแล้วเนี่ยเรากด save และ publish ก็คือเราต้องเผยแพร่นะครับอ่ะแบรนด์ไม่ได้ใส่อ่าเราใส่เป็นแบบ no brand แล้วกันนะครับ เป็นตัวอย่างเนาะก็เลือกไปนะครับ ตามที่เราเนี่ยอยากได้เลย แล้วกด save และ publish อันนี้ก็ไม่ได้ใส่อ่าน้ำหนักก็เป็นสัดส่วนของแพ็กเกจนะครับ หรือว่ากล่องพัสดุ ใส่เป็นตัวอย่างนะครับ ตรงนี้อ่าผมใส่ให้มันผ่านไปเฉย โอเค ได้แล้วนะครับ save ตรงนี้มันก็จะขึ้นว่ากำลังเผยแพร่ไปที่ TikTok นะครับ แต่ต้องไปเช็คอีกทีนะครับ แล้วก็ไปที่ตรง TikTok Shop ของเรานะครับ พอเข้ามาก็มาที่ตรง Product นะครับ แล้วก็ Manage Product นี่ครับ เราก็จะเห็นสินค้าที่เราเอาเข้ามานะครับ ตามนี้เนาะ บางอันเนี่ยถ้าเกิดมันแบบมันไม่ผ่านนะครับ คืออาจจะมีแบบข้อมูลไม่ครบอะไรเงี้ย มันก็จะขึ้นตรงนี้ เราก็ต้องไป edit นะครับ ก็ต้องดู นี้ quality check ก็อาจจะเป็นรูปนะครับ อ่า อะไรสักอย่างนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวลบไปก่อน ก็คือต้องไปสืบหาดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามากดดูสินค้าได้นะครับ คือมากดที่เครื่องหมายลูกตาตรงนี้หลังชื่อนะครับ อ่านี้ก็ก็คือจะเป็น preview นะครับ ว่าถ้าเกิดคนคลิกที่สินค้าของเรามาเนี่ย มันจะหน้าตายังไงนะครับ อ่าก็เป็นรูปนี่ครับเลื่อนดูได้นะ แล้วก็เป็นรายละเอียดตามที่เราใส่ที่เราปรับปรุงแก้ไขนะครับ ใน bigseller เนาะก็จะมาโชว์ตามนี้นะครับ และถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อยากให้ผมทำออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็กดไลค์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะ ตอนนี้ที่หน้าจอนะครับ จะมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจขึ้นมาให้กดไปดูได้นะครับ กดได้เลยแล้วก็เจอกันที่คลิปนั้นต่อครับ